ตัวนี้นะคะเราจะเรียกกันว่าน้อง Chanel Classic นะคะ ตัวนี้ถ้าสะพายแบบนี้ ก็ทำได้ตรงนี้ก็จะใส่แบบพวกแบบกระเป๋าตังมือถือเนาะ นะคะแล้วก็สะพายแบบ ยาวคือแบบนี้นะคะ จะ cross body ก็ไม่น่าเกลียด สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะพบกับพลอยนะคะ ในช่วงของการรีวิวกระเป๋านั่นเองนะจ๊ะสำหรับวันนี้นะคะพลอยจะพาทุกคนนะคะ มาพบกับการรีวิว Chanel ค่ะ ระหว่างน้อง Chanel Boy นะคะ แล้วก็น้อง Chanel Classic ค่ะ ซึ่งทั้งสองใบนะคะ ก็พลอยขออนุญาตเรียกเขาว่าน้องก็แล้วกันนะคะ เพราะว่าค่อนข้างรักน้องสองคนนี้มากเลยนะคะ ก็ตัวนี้นะคะเราจะเรียกกันว่าน้อง Chanel Classic นะคะ น้องเขาก็จะมีความแบบนะเดี๋ยวขอเปิดให้ดูทีละช่องเลยแล้วกันเนาะอ่ะน้องเขาก็จะมีความแบบสายนะคะ ก็จะเป็นลักษณะห่วงโซ่เป็นแบบนี้นะคะ ก็จะแบบเป็นเส้นเล็ก2เส้นเราสามารถแบบที่จะสะพายยาวแบบนี้นะคะ อ่ะเวลาสะพายก็จะแบบฟึบ นะคะ ตัวนี้ถ้าสะพายแบบนี้ ก็ทำได้แต่มันก็คือสั้นนะคะ ทีนี้ถ้าเราจะสะพายน้องเขาแบบอย่างนี้นะคะ ก็คืออย่างนี้ นะคะ สวยกว่า นะจ๊ะโอเค อันนี้คือสายโซ่นะคะ มาดูกันที่ตัวกระเป๋านะคะ ตัวเนี้ยของพลอยจะเป็น หนังคาเวียร์นะคะ ตัวนี้นะคะ ตัวเปิดกระเป๋าจีตรงนี้นะคะแล้วก็บิดให้มันตรงนะคะ เปิดออกมานี่ของพลอยจะเป็นแบบ double flap นะคะ ก็คือมีฝา 1 กับฝา 2 นะคะ เปิดออกมานะคะ ด้านในนะคะเป็นแบบนี้นะคะ โอเคก็สามารถใส่แบบนะคะ ตรงนี้ก็ใส่แบบปากกานะคะ ใส่การ์ดใส่อะไรก็ได้นะคะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะใส่แบบพวกแบบกระเป๋าตังมือถือเนาะ แต่ส่วนใหญ่นะคะ ช่องเนี้ยเราก็จะใส่ใบเสร็จอะไรอย่างนี้ก็ได้ แต่ว่าพลอยชอบใส่มือถือนะ เพราะว่ามันแบบ มันมีความแบบ แยกช่องกันไว้ชัดเจนเนาะ มันก็ง่ายในการหานะคะ ตัวนี้นะคะก็ รูดซิปนะคะ สามารถ ใส่พวกซองต่างๆนะคะ หรือว่าใบเสร็จ แต่พลอยก็มองว่าคือพลอยไม่ชอบใช้นะพลอยว่ามันใช้ยากนะคะ ตรงนี้แล้วก็ในอดีตเนี่ยเขาจะมีความเชื่อกันว่าช่องเนี้ยนะคะ เป็นช่องที่เราสามารถคุณโคโค่ชาแนลเนี่ยเขาสามารถที่จะใส่ ตัวซองจดหมายนะคะ เอาไว้ตรงนี้ได้นะคะ อันนี้ก็เป็นนะคะ story ของเขานะคะ แล้วก็มาดูในส่วนของด้านหลังนะคะ ตรงนี้เนี่ยเขาก็จะมีช่องเล็กๆไว้แบบนี้นะคะ ตรงนี้เนี่ยเราพลอยคิดว่าตรงนี้น่าจะใส่พวกนามบัตรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็น่าจะได้นะคะ โอเค เวลาปิดก็ปิดอย่างนี้แล้วก็หมุนหัวเขาตรงนี้นะคะ นะคะ อันนี้ก็คือจบนะคะสำหรับเรื่องของน้องคลาสสิกมาดูในส่วนของ น้อง Chanel Boy นะคะ ตัวนี้ก็เป็นพลอยเลือกไซส์10 มาทั้งคู่เลยนะคะ เพราะพลอยจะเป็นคนชอบกระเป๋าไซส์10 คือมันไม่ใหญ่แล้วก็ไม่เล็กจนเกินไปอ่ะอันนี้ก็จะเป็นน้อง Chanel Boy นะคะ ตัวฝานะคะเขาจะไม่เหมือนกัน ถ้าคลาสสิกเนี่ยฝาเขาเนี่ยจะเป็นทรงที่แบบสั้นเท่านี้นะคะ แต่ว่าตัว Chanel Boy เนี่ยฝาเขาเนี่ยจะยาวมาจนถึงตัวฐานกระเป๋าเลยนะคะ ตัวนี้เวลากดเปิดนะคะ ต้องกดอย่างนี้นะคะ แล้วก็ดึงออกมานะคะ คือกด2ข้างดันเข้าไปนะคะ แล้วถึงจะดึงออกมานะจ๊ะ ด้านในเนี่ยก็จะ เป็นช่อง โล่งๆอย่างนี้เลยนะคะ มีฝาเดียวนะคะ แล้วก็จะมีช่องตรงนี้ที่แบบใส่แบบ เนี่ยนะคะ มันจะมีอยู่ช่องนึงใส่พวกการ์ดพวกนามบัตรอะไรอย่างเงี้ยก็คือได้นะคะ จะเป็นช่องแคบๆนะคะ ตัวห่วงโซ่เนี่ยโซ่เขาจะหนากว่าตัวคลาสสิกนะคะ ก็คือจะเป็นโซ่แบบ เป็นห่วงโซ่ตันนะคะ แล้วก็อะไหล่ตรงนี้จะเป็นอะไหล่สีทองลมควันบุหรี่นะคะ แล้วก็สะพายได้2อย่างคืออย่างนี้นะคะ แล้วก็สะพายแบบ ยาวคือแบบนี้นะคะ จะ cross body ก็ไม่น่าเกลียด นะคะ ก็แบบนี้ อันนี้คือ cross body นะคะ ก็จะถ้าสมมติว่าใครที่ชอบมีความลุยนะคะ ชอบลุยแล้วชอบ cross body พลอยแนะนำตัวน้อง Chanel Boy นะจ๊ะ แต่ว่าถ้าใครที่ชอบกระเป๋าที่สะพายเน้นสะพายข้างเนี่ยเน้นตัวนี้นะคะ ตัวคลาสสิกเนี่ยจะสวยกว่านะ เพราะว่าตัวคลาสสิกไซส์10เนี่ยค่ะถ้าเรา cross body มันจะแบบสั้นเต๋อเกินไปนะคะ แต่ว่าถ้าเป็นไซส์ที่เล็กกว่าเนี่ยถ้า cross body ก็คือโอเคสวยเลยนะคะ เพราะสายเขาจะมีความยาวกว่านี้ แต่ว่าพลอยไม่ได้มีตัวคลาสสิกไซส์8นะคะก็เลยแบบไม่ได้เอามารีวิวด้วยในวันนี้นะคะ แต่ถ้าเทียบกันแล้วเนี่ยพลอยมองว่าถ้าพูดถึงแบบเราไปทำงานเนี้ยเราเน้นความหรูหราเนี่ยพลอยก็แนะนำเป็นตัวคลาสสิกนะคะคือจริงๆพลอยเป็นคนชอบสะพายกระเป๋าแบบสั้นๆแค่นี้นะคะ ก็คือสะพายแล้วเนี่ยมันก็จะอยู่ที่เดี๋ยวให้ดูอีกรอบนะคะ แล้วก็เวลาเราสะพายแบบสายยาว เดี๋ยวอันนี้ให้ดูอีกรอบ เนี่ยเห็นไหมคะ ประมาณนี้คือกำลังดีนะคะ แล้วก็เวลาแบบเจอลูกค้าออกงานนะคะ ไปปาร์ตี้อ่ะคือคลาสสิกไซส์10เนี่ยสวยงามนะคะ แต่ว่าถ้าเป็นน้อง Chanel Boy เนี่ยคือพอจะสะพายก็เวลาที่แบบไปช้อปปิ้งนะคะ หรือว่าแบบไปลุยๆนะคะที่ cross body ได้ด้วย แล้วก็แต่ว่าถ้าสะพายสั้นอย่างเงี้ยค่ะ ก็เนี่ยเดี๋ยวให้ดูอีกรอบนะคะสะพายสั้นก็คือดูเปรี้ยวนะคะ ตัวนี้ใส่กับชุดอะไรก็เข้าหมดเลยนะคะ แล้วก็ในการใช้งานเนี่ยพลอยมองว่าตัว Chanel Boy อ่ะความต่างจาก Chanel Classic เนี่ยในการใช้งานก็คือมันกดฝา คือเราแค่กดฝาตรงนี้ใช่ไหมคะ ดึงออกมาเนี่ยก็เปิดแล้วอย่างเงี้ยค่ะ แล้วเวลาปิดก็คือปิด แต่ว่าถ้าเป็นคลาสสิกเราจะต้องมาหมุนตรงนี้ แล้วก็เปิด เอาของเสร็จแล้วก็ ปิดแล้วก็หมุนอีกรอบหนึ่งอย่างเงี้ยค่ะคือถ้าใครที่ชอบความแบบเร่งรีบพลอยมองว่าน้อง Chanel Boy เนี่ยอาจจะเหมาะกว่าถ้าชอบความลุยๆนะคะแต่ว่าถ้าชอบแนวแบบว่าสวยๆหรูๆว่าพลอยมองว่าตัวคลาสสิกเนี่ยก็คือดูหรูเลยแหละแต่ว่าเวลาในการเปิดปิดเนี่ยอาจจะต้องแบบมาหมุนตรงนี้นะคะมันก็จะมีความเป็นขั้นเป็นตอนเพิ่มขึ้นนะคะในความเป็นส่วนตัวถามว่าชอบใช้ใบไหนมากกว่ากันนะคะแล้วก็ สไตล์ของเราเหมาะกับใบไหนจริงๆเนี่ยพลอยชอบใช้ตัวกระเป๋าคลาสสิกในขั้นตอนที่เราบิดนะคะบิดหรือว่าหมุนอะไหล่ตรงเนี้ยค่ะมันก็คือได้อยู่นะคือมันก็ไม่ได้แบบเสียเวลามากนะคะแล้วก็ในความที่แบบเราต้องเจอลูกค้าหรือว่าเราต้องออกไปข้างนอกเนี้ยค่ะคือความเน้นความแบบ หรูหรา elegant เนี่ยคือพลอยมองว่า คลาสสิกเนี่ยเขาจะดูแบบหรูกว่านะคะแต่ถามว่าตัว Chanel Boy เนี่ย สามารถไปในงานที่แบบ เน้นความหรูหราได้ไหมจริงๆขึ้นอยู่กับการแต่งกายด้วยนะคะตัวนี้ถ้าเราแต่งกายแบบลดๆนะแล้วก็สะพายน้องแบบสั้นนะคะไม่ cross body ตัวนี้ก็หรูเลยทีเดียวนะคะแต่ว่าที่พลอยไม่ชอบก็คือเวลาพลอยแบบเปิดเอาของเนี่ยค่ะพลอยจะต้องกดอย่างนี้ใช่ไหมคะแล้วพลอยรู้สึกแบบตัวฝามันยาวบางทีต้องแง้งออกมาอย่างเงี้ยแล้วก็แบบแงะอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าถ้าเป็นตัวคลาสสิกนะคะเวลาพลอยเปิดกระเป๋าอะ นี่ฝาเขาจะสั้นแค่นี้แล้วก็ ง้างสั้นๆอย่างเงี้ยคืออันนี้มันเป็นความรู้สึกนะแต่บางคนเขาก็ไม่ได้มองว่าต่างกันมากนะคะแต่ว่า feeling ของพลอยจริงๆพลอยชอบคลาสสิกมากกว่า Chanel Boy นะคะการรีวิวครั้งนี้นะคะน่าจะเป็นประโยชน์ให้กับคุณผู้ชมนะคะที่กำลัง รอซื้อนะคะว่าแบบเอ๊ะฉันจะซื้อใบกระเป๋าใบแรกของฉันเนี่ยควรจะเป็น Chanel Classic หรือว่า Chanel Boy ดีนะคะก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะคะในการตัดสินใจให้กับคุณผู้ชมนะคะได้ไม่มากก็น้อยนะคะสำหรับวันนี้นะคะคงต้องหล่อ
คงต้องหล่อ
ขออภัย สำหรับวันนี้นะคะเราก็คงต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะเพียงเท่านี้นะคะเดี๋ยวคลิปหน้านะคะจะพาไปรีวิวเรื่องอะไรนะคะต้องรอติดตามชมค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ